ผมภูมิใจมากเลยที่วันนี้ได้มาเจอทุกคนนะครับ ก็เรื่องบางเรื่องนะครับในเมื่อยังไงเราก็ต้องโดน บางเรื่องก็ควบคุมไม่ได้หนีก็ไม่พ้น สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวคือสู้กับมัน ครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนอย่าท้อเด้อ เอาล่ะผมมาพูดแค่นี้แหละกลับแล้ว ผมยังไม่ยอมไปง่ายๆผมยังไม่ยอมไปง่ายผมมีเพลงหนึ่งเน็ต
ยังไงผมก็ขอฝากพี่ชายผมนะครับพี่โตโน่นะครับ
เอา เดี๋ยวไปแล้วเหรอ
ถึงแม้ว่าพี่ผมครับจะหล่อน้อยกว่าผมนะครับแต่ผมก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับผม
นะครับ
ครับสมานฉันท์ครับจะไม่มีตีกันบนเวทีแน่นอนครับผมครับผมขอบคุณมากเน็ตขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่โน่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม บ๊ายบายนะไอ้หล่อ ครับผมมีเพลงหนึ่งนะเป็นเพลงที่อยู่ในยุคที่ผมกำลังจีบสาวใหม่ๆจีบสาวใหม่ๆเลยเพลงนี้มีชื่อเพลงว่า เรี่ยมเร้เรไร ก็เป็นบุญที่ทำให้มาพบเธอ โดนใจเราได้มาพบเจอเธอกับฉันจะมองยังไงเราก็ดูเข้ากัน จะมองกี่ทีก็มีในตาสุขสนจนจะฝัน ทำเอาประมาเลยทำเอาประสาทเลยสงสัยเหลือเกินว่าเธอนั้นเป็นใคร แค่เดินไปเฉียดเธอแค่เดินไปแตะเธอได้ทักสักคำก็พร้อมยอมตาย ก่อนน้องดูดีเจออย่างนี้โดนใจ เรี่ยมเร้เรไรอะไรจะปานนั้น อยากถามชื่อเธอส่งดอกไม้ให้กัน ได้รักสักวันยอมหมดเลย มันคงจะดีคงจะเป็นเพราะคุณ เพียงเธอกรุณยอมให้เบอร์ฉันมาก็สุขแล้วแค่เพียงนาทียังโดนขโมยหัวใจ จะเอายังไงเมื่อเธอเอาหัวใจไปหมดแล้วทำเอาประมาเลยทำเอาประสาทเลยสงสัยเหลือเกินว่าเธอนั้นเป็นใคร แค่เดินไปเฉียดเธอแค่เดินไปแตะเธอได้สักคำก็พร้อมยอมตาย ก่อนน้องดูดีเจออย่างนี้โดนใจ เรี่ยมเร้เรไรอะไร อยากถามชื่อเธอส่งดอกไม้ให้กัน ได้รักสักวันยอมหมดเลย คนไทยขอเสียงหน่อย One two three four มือขวามือขวา ผมไม่ได้เมานะ ไม่มีแดนเซอร์ไม่เป็นไรผมเต้นคนเดียวได้ ก็น้องดูดีเจออย่างนี้ เรี่ยมเร้เรไรอะไรจะปานนั้น อยากถามชื่อของเธอส่งดอกไม้ ให้กันได้รักสักวันยอมหมดเลย ได้รักสักวันยอมหมดใจ เลย
โตโน่แดนเซอร์
โอ้โหขอบคุณมากเลยเนาะขอบคุณมากเลยเนาะ โอ้
สเต็ปการโยกเอวอาจจะไม่ได้เรียนมาแต่ทำออกมาจากหัวใจ
อ๋อ ฉันบอกจริงว่าหัวใจแกอ่อนมาก
เหงื่อเต็มเลย
เป็นไงมีความรู้สึกไงบ้างที่ได้มามอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องในวันนี้ครับ
พริ้วพริ้ว
ก็ดีใจครับแล้วก็ภูมิใจที่ได้มาเจอกันได้มามองหน้ากันได้มา มอบรอยยิ้มให้กับกันให้กันนะครับครับผม
ขอให้กำลังใจพี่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 น้องๆพี่ป้าน้าอาที่ได้รับ ไฟอยู่ตอนนี้
ผมจะบอกว่า ชีวิตผมเองก็เจ็บมาเยอะ ครับผม เรื่องบางเรื่องเราก็ควบคุมไม่ได้หรอกพี่น้ำมันจะท่วมเนาะมันมากันเยอะขนาดนั้น แต่สิ่งที่เราพอจะควบคุมตัวเองได้คือควบคุมจิตใจเรา นะครับดังนั้นก็อยากให้ทุกคนเข้มแข็งแล้วผมเชื่อว่าอย่าว่าแต่น้ำท่วมนะครับ
ครับ
เจอปัญหาอื่นถ้าเรามีน้ำใจให้การจิตใจเราเข้มแข็งเราคิดดีทำดีเราจะผ่านไปได้ทุกปัญหาครับ
ครับผม
ไว้สกปรกอ่ะเอาเหงื่อดาราไปด้วยอ่ะ โรคจิตอ่ะ สกปรกอ่ะ
จริงๆเนี่ยตอนนี้ให้ได้แค่เหงื่อนะถ้าควักหัวใจได้เนี่ยผมควักให้แล้วนะ
ขอบคุณมากครับโตโน่
ขอบคุณครับ
ครับโอ้